สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง พุทธคุณร้อยแปด ในวันนี้ จะมานำเสนอประวัติ ของพระอาจารย์รูปหนึ่งนะครับ ที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตกในเวลานี้ จริงๆท่านมีชื่อเสียงมานานแล้วครับ แต่เพิ่งจะเป็นกระแสในโซเชียล หรือใน TikTok ท่านนั้นก็คือ พระอาจารย์แจ้แห่งวัดน้อมประชาสรรค์ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมีชื่อว่า พระตะวันอิทธิโชโต กล่าวความสมัยก่อน เมื่อตอนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมัยนั้น พระอาจารย์ยังเป็นฆราวาสอยู่ โดยความชอบที่เรียนในวิชาที่คนอื่นๆเขาคิดว่าเป็นสิ่งที่งมงาย ในส่วนตัวพระอาจารย์ชอบหนุมานกับลิงมากๆ แต่พระอาจารย์ก็ได้ศึกษา และก็ถามว่า หนุมานหรือลิงสายไหนที่ว่าดี พอได้ไปพบคนเก่าคนแก่ ก็ได้เล่าว่าสมัยหลวงพ่อกวย ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านก็เป็นอาจารย์สักยันต์ และสักลายหนุมานนำทัพเป็นที่รู้จักกันทั่ว พระอาจารย์ก็เลยออกตามหา จนไปพบโยมพี่โอวัดจันทร์ และได้ให้โยมพี่ช่วยหาข้อมูลว่า ศิษย์สายหลวงพ่อกวยท่านใดที่ยังมีชีวิตอยู่ และก็ได้ไปพบกับปู่ทรงรอดเล็ก ที่เป็นมือสักและมือตอกมีดหมอให้กับหลวงพ่อกวย ในสมัยนั้น ปู่ทรงยังบวชอยู่กับหลวงพ่อกวย มานานที่สุด ดังนั้น พระอาจารย์ก็ได้เดินทางไปพบกับปู่ทรงรอดเล็ก การไปพบกันครั้งแรก คุยกับท่านและขอเรียนวิชากับท่าน ท่านบอกว่า ไม่สอน ฉันไม่มีอะไร ฉันไม่ได้เก่งอะไร พระอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไร และก็เดินทางกลับ อยู่มาอีกไม่นาน พระอาจารย์ก็เดินทาง ไปหาปู่ทรงอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ปู่ทรงก็บอกว่า ฉันไม่มีวิชาจะสอนอะไรใครได้ พระอาจารย์แจ้ก็เดินทางกลับเช่นเคย จนกระทั่ง ครั้งที่สาม พระอาจารย์เดินทางไปหาปู่ทรงอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนสองครั้งที่ผ่านมา พระอาจารย์ได้แวะเข้าไปกราบหลวงพ่อกวยที่วัด และก็ขอให้สัจจะกับหลวงพ่อกวยว่า หลวงพ่อครับ ผมนายตะวัน เกิดมากมี หรืออาจารย์แจ้ จะไปขอเรียนวิชาของหลวงพ่อกับปู่ทรงรอดเล็ก ถ้าหากผมมีบุญที่จะได้เรียน ขอให้หลวงพ่อดลใจ ให้ปู่ทรงยอมสอนวิชาให้ผม และรับผมเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อด้วยนะครับ และผมก็จะให้สัจจะว่า จะมาช่วยสร้างวัด ช่วยเหลือผู้คนโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัว พร้อมกับรับเลี้ยงปู่ทรง ส่งเสียให้เดือนละ สามพัน บาททุกเดือน จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง ถ้าผมผิดสัจจะที่ให้กับหลวงพ่อไว้ ขอให้ผมไอ้แจ้คนนี้มีอันเป็นไป ตายโหงตายห่า ตายไม่ดี ชิบหายภายในสามวันเจ็ดวัน และถ้าปู่ทรงยอมสอนวิชาของหลวงพ่อให้กับผม ผมจะบวชแก้บนให้หลวงพ่อหนึ่งพรรษา และจะเดินธุดงค์จากวังน้อยมากราบหลวงพ่อ ที่วัดโคสิตาราม ชัยนาท เมื่อพระอาจารย์แจ้บอกกล่าวหลวงพ่อจบ พระอาจารย์ก็เดินทางไปหาปู่ทรง และก็คุยกับปู่ทรงว่า ปู่ครับ ผมขอเรียนวิชากับปู่ได้ไหม แต่ไม่รู้เพราะความบังเอิญหรือว่าหลวงพ่อกวยดลใจปู่ทรง ปู่ทรงก็ตอบพระอาจารย์ว่า สายนี้เขาแรงนะ หลวงพ่อเขาคนจริงนะ ถ้าอยากเรียน วันพฤหัสบดี เอ็งก็จัดเตรียมเครื่องของ ไหว้ครู บายศรี พานขันห้ามา ปู่จะประสิทธิ์ประสาทสอนให้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกมากๆ ครั้งนี้ปู่ทรงพูดจาดี และยิ้มคุยดีกับพระอาจารย์มากๆ พอได้เรียนวิชากับปู่ พระอาจารย์ก็บวชตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พอในช่วงออกพรรษา ก็ได้เดินธุดงค์ตามที่ให้สัจจะกับหลวงพ่อกวยไว้ โดยเดินจากวังน้อยไปวัดโคสิตาราม ไปกราบหลวงพ่อกวย พอพระอาจารย์แก้บนจบ พระอาจารย์ก็ได้สึกออกมาอยู่บ้านเหมือนเคย จนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านเจ้าวาดวัดน้อมประชาสรรค์ได้ถึงการมรณภาพลง ก็ไม่มีใครมาดูแลรักษาวัด ตอนนั้นพระอาจารย์ไปสักยันต์อยู่ที่เมืองนอก ทางคณะสงฆ์กับชาวบ้าน ก็ร่วมกันปรึกษาว่าจะไปหาพระที่ไหนมาดูแลวัดน้อมประชาสรรค์กันดี จนชาวบ้านคลองยี่สิบเจ็ด ลงความเห็นกับหลวงพ่อวัดตาดง อยากขอให้พระอาจารย์แจ้มาบวช เพื่อดูแลพระศาสนาที่วัดน้อมประชาสรรค์นี้ แต่ตอนนั้นพระอาจารย์ยังอยู่เมืองนอก ก่อนจะกลับเมืองไทย พระอาจารย์แจ้ก็ได้ฝันเห็นหลวงพ่อกวยว่า พระอาจารย์ได้ไปที่วัดของหลวงพ่อ ได้เห็นหลวงพ่อกวยเดินอยู่ในวัด พระอาจารย์แจ้ได้เดินไปกราบที่เท้าของหลวงพ่อกวย แต่ในฝันท่านร้องไห้หนักมากๆ ร้องไห้ด้วยความปิติใจ และหลวงพ่อกวยก็ดึงสังฆาติที่บ่าท่าน ยื่นให้กับพระอาจารย์แจ้แล้วพูดว่า เอ็งรับไว้นะ สักวันเอ็งจะต้องใช้มันแทนข้า ในฝันพระอาจารย์ได้รับจากมือท่าน และร้องไห้หนักมาก ไม่รู้เพราะอะไร จนได้กลับเมืองไทย และชาวบ้าน พร้อมกับหลวงพ่อวัดตาดง ได้เรียกมาคุยหารือว่าอยากให้พระอาจารย์บวช เพื่อมาดูแลวัดน้อมประชาสรรค์ เอ็งจะรับหน้าที่นี้ไหม พระอาจารย์ถึงกับน้ำตาไหล เพราะอะไรจะบังเอิญขนาดนี้ และพระอาจารย์ก็ตกลงที่จะบวช เพื่อสืบทอดศาสนา สืบทอดวิชาสายหลวงพ่อกวยด้วยความเต็มใจ ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วัดตาดง อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มลูกศิษย์ด้วยนะครับ หากข้อมูลส่วนใดขาดตกบกพร่อง ก็พร้อมที่จะแก้ไข จึงขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ